การเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยลาว การประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการความร่วมมือชายแดนไทยลาว เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของทั้งสองประเทศ ในการร่วมมือกันเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทั้งสองประเทศ และภูมิภาคโดยรวม การประชุมนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงการร่วมมือในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงการตอบสนองต่อปัญหาหลายด้านที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน รวมทั้งการป้องกันภัยจากกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ที่ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยและลาว มีความตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมา การตั้งคณะกรรมการความร่วมมือชายแดน คณะกรรมการความร่วมมือชายแดนไทยลาว ได้รับการตั้งขึ้น เพื่อเป็นกลไกหลักในการประสานงานและทำงานร่วมกัน ในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน ทั้งในด้านความมั่นคง และการพัฒนา ความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นการแสดงถึงความตั้งใจในการจัดการและควบคุมพื้นที่ชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดตั้งคณะกรรมการนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้การตรวจสอบสถานการณ์ชายแดนมีความเป็นระบบมากขึ้น แต่ยังช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถร่วมมือในการป้องกันการลักลอบขนย้ายยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้ความร่วมมือที่เกิดขึ้นจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและแนวทางการจัดการที่ดีขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ การตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน หนึ่งในข้อกำหนดสำคัญที่ตกลงกันในการประชุมร่วมเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ทั้งฝ่ายไทยและลาวเห็นชอบในการลงพื้นที่ร่วมกัน เพื่อประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนโดยตรง ซึ่งเป็นการแสดงถึงความโปร่งใส และความตั้งใจจริงในการร่วมมือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การตรวจสอบสถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ แต่ยังช่วยสร้างความเข้าใจร่วมกันในการจัดการกับปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยการตรวจสอบนี้จะเป็นการตรวจตราการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆ ที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคง เช่นกลุ่มค้ายาเสพติด หรือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ การลงพื้นที่จริงจะช่วยให้การตัดสินใจในการดำเนินการต่างๆ เป็นไปอย่างรอบคอบและมีข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด มาตรการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การประชุมร่วมนี้ยังได้มีการตกลงกันในเรื่องของมาตรการที่ทั้งสองฝ่ายจะนำมาใช้ในการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ทั้งฝ่ายไทยและลาวเห็นชอบในมาตรการต่างๆ เช่นการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบพื้นที่ชายแดน การเพิ่มการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นทหารตำรวจ และหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ทั้งสองฝ่ายยังเห็นชอบในมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัย จากกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ที่มักจะใช้พื้นที่ชายแดนในการลักลอบขนยาเสพติด และกิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจ การร่วมมือกันในการเฝ้าระวังและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกลุ่มเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่อาจลุกลามไปในวงกว้าง และส่งผลต่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ การทำงานร่วมกันระหว่างไทยและลาว ในลักษณะนี้สามารถช่วยเพิ่มความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการร่วมมือในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การรักษาความปลอดภัยทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาภายในที่ซับซ้อน เช่นการป้องกันการขนยาเสพติด การขจัดอาชญากรรมข้ามชาติ และการแก้ไขปัญหาภายในของทั้งสองประเทศ เมื่อทั้งสองฝ่ายมีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด และประสานงานในทุกระดับ ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับชาติ ความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น จะมีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งการทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว การร่วมมือกันในด้านนี้จะทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถรับมือกับความท้าทายที่ยากลำบากในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงในอนาคต การตกลงร่วมกันในการเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยและลาวในครั้งนี้ ถือเป็นการปูทางสำหรับการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงในอนาคต โดยทั้งสองฝ่ายยืนยันที่จะร่วมมือกันในการป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่สามารถทำลายความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้จะทำให้ทั้งสองประเทศสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทาย และยากลำบากในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นในระยะยาว การเสริมสร้างความร่วมมือในด้านความมั่นคงระหว่างไทยและลาวจะส่งผลให้พื้นที่ชายแดนมีความมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติและมั่นใจในความปลอดภัย ขณะเดียวกัน ความร่วมมือดังกล่าวยังช่วยป้องกัน ไม่ให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ สถานการณ์การปะทะระหว่างทหารลาวและกลุ่มกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยลาว เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการปะทะที่สะท้อนถึงความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนที่สำคัญในสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีทั้งการค้าข้ามชาติ การขนยาเสพติด และการเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธต่างๆ กองกำลังเหล่านี้มีบทบาทในการขยายอิทธิพลในพื้นที่ที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยและพม่า โดยพื้นที่นี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งมีเส้นทางขนส่งหลายสาย และการเคลื่อนไหวของอาชญากรที่มีอำนาจมาก เหตุการณ์การโจมตีฐานทหารลาวสี่แห่งที่เมืองปากคาแขวงบ่อแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายของไทย เป็นการโจมตีที่สร้างความวิตกกังวลในทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะการที่ยังคงมีการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากกลุ่มกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย ซึ่งสร้างความเสียหายทั้งต่อบุคลากรทางทหารและทรัพย์สินสำคัญของทั้งฝ่ายไทยและลาว การปะทะนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่มีอำนาจในพื้นที่ชายแดน โดยกลุ่มเหล่านี้มักใช้เส้นทางแม่น้ำโขงที่เชื่อมโยงประเทศไทย ลาว และพม่าในการขนย้ายยาเสพติดไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ขบวนการค้ายาเสพติดนี้ไม่เพียงแต่มีการขนส่งสินค้ายาเท่านั้น แต่ยังมีการฟอกเงิน และการกระทำผิดกฎหมายในหลายประเทศ การที่กลุ่มขบวนการเหล่านี้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกลุ่มมาเฟียจีน ทำให้ความขัดแย้งในพื้นที่มีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ทั้งยังมีการสนับสนุนจากกลุ่มทหารที่เชื่อมโยงกับการค้าผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน การขยายอิทธิพลของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเหล่านี้ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งรวมถึงการลักลอบขนยาเสพติดจากพม่ามายังประเทศไทยผ่านแม่น้ำโขง เป็นการกระทำที่มีผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ โดยการขนส่งยาเสพติดไปยังภูมิภาคอื่นๆ ส่งผลให้การควบคุมพื้นที่ชายแดนยากยิ่งขึ้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยลาว ยังคงตึงเครียดและเสี่ยงต่อการลุกลามในอนาคต โดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งการค้าขายยาเสพติด การค้ามนุษย์ และการฟอกเงินในพื้นที่นี้ ซึ่งยากต่อการควบคุม นอกจากนี้ ความขัดแย้งภายในของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่มีอิทธิพลในพื้นที่ชายแดน ยังเพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์ และการเคลื่อนไหวของกลุ่มเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ทำให้พื้นที่ชายแดนเป็นจุดเสี่ยงต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ การเกิดเหตุการณ์ปะทะในครั้งนี้ ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ซึ่งต้องการความร่วมมือจากทั้งลาวและไทยในการหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะที่รุนแรงอีก และหาทางจัดการกับปัญหาการเคลื่อนไหวของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่นี้เป็นจุดในการลักลอบขนย้ายยาเสพติด การตอบสนองจากฝ่ายลาวและไทย ฝ่ายลาวและฝ่ายไทยได้มีการตอบสนองต่อเหตุการณ์การปะทะด้วยการควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ โดยฝ่ายลาวได้ประกาศให้ประชาชนจำกัดการเดินทางและการใช้ยานพาหนะในบางพื้นที่ เช่นการเดินทางจากเมืองห้วยทรายไปยังเมืองปากทา ในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้น การควบคุมการเดินทางในพื้นที่ชายแดนนี้สะท้อนถึงการใช้มาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงเพิ่มขึ้น ในส่วนของไทยก็ได้มีการติดตามสถานการณ์จากฝ่ายลาวอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าหน้าที่ไทยได้รับข้อมูลจากฝ่ายปกครองของจังหวัดเชียงรายเกี่ยวกับเหตุการณ์การยิงปืนในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม โดยทางฝ่ายลาวได้ชี้แจงว่าเป็นการทดสอบอาวุธของทหารลาว ข้อมูลดังกล่าว ช่วยให้ฝ่ายไทยเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น และพร้อมที่จะตอบสนองหากมีความจำเป็นในอนาคต การปะทะและการตอบโต้ของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด การปะทะที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างกลุ่มค้ายาเสพติดที่พยายามแย่งชิงพื้นที่ในการขนย้ายยาเสพติด ขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนนี้ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ รวมถึงการฟอกเงินจากกลุ่มมาเฟียที่มีบทบาทในการขนย้ายยาเสพติดผ่านแม่น้ำโขงและเส้นทางขนส่งอื่นๆ ขบวนการเหล่านี้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และมีอำนาจในการควบคุมพื้นที่ชายแดน ส่งผลให้การรักษาความมั่นคงในพื้นที่นี้เป็นเรื่องที่ยากขึ้น การปะทะในครั้งนี้ยังเป็นผลมาจากการปะทะกันระหว่างกลุ่มทหารที่มีบทบาท ในการป้องกันการค้าผิดกฎหมาย และกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่พยายามแย่งชิงพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ ในการขนย้ายสินค้าและยาเสพติด ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหานี้ต้องการความร่วมมือจากทั้งสองฝ่าย ในการควบคุมสถานการณ์ให้กลับมาสู่ภาวะปกติ ข้อตกลงด้านความมั่นคงในชายแดน ข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างไทยและลาวนั้น ถูกกำหนดอย่างชัดเจนในหลายมาตรการ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน และป้องกันการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ ข้อตกลงนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถร่วมมือกันในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ว่า ไม่ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ก็จะมีการจัดการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สถานการณ์ที่ชายแดนไทยลาวในขณะนี้ยังคงเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและยากต่อการควบคุม เนื่องจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดและกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติที่มีบทบาทสำคัญในการทำลายความมั่นคงในพื้นที่นี้ การที่มีอิทธิพลจากทั้งสองฝ่ายและการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆทำให้การจัดการสถานการณ์เป็นไปได้ยาก อย่างไรก็ตาม การร่วมมือระหว่างไทยและลาวเป็นทางออกที่สำคัญในการจัดการปัญหานี้ และต้องการการสนับสนุนจากทั้งสองประเทศในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น บทสรุปการปะทะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทยลาว เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขัดแย้งทางการเมือง การค้ายาเสพติด และความมั่นคงในพื้นที่ การร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน จะเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม ว้าแดงอยู่เบื้องหลังการโจมตีทหารลาวชายแดนร้อนระอุลาวยังเผชิญหน้าเผยทหารลาวเสียชีวิตแล้วห้าราย ปะทะสนั่นปากทาปมยาเสพติดลำเลียงเข้าไทย เหตุการณ์ปะทะรุนแรงชายแดนลาวคาดว่าเป็นกลุ่มว้าแดงโต้กลับหลังถูกยึดยาบ้ากว่า ยี่สิบ ล้านเม็ดความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด บนโลกโซเชียลมีเดียของลาวมีการอ้างว่า กลุ่มติดอาวุธที่โจมตีทหารลาวในครั้งนี้ อาจเป็นกลุ่มว้าแดงหรือเครือข่ายยาเสพติดที่มีอิทธิพลจากฝั่งพม่า โดยมีแรงจูงใจในการตอบโต้เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ทางการลาวสามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด ซึ่งเชื่อว่าเป็นของกลุ่มค้ายาเสพติดที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มว้าแดง ฐานที่มั่นของว้าแดงและเส้นทางใหม่ผ่านฝั่งลาว กลุ่มว้าแดงมีฐานการผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่บริเวณแนวชายแดนพม่าจีนลาว โดยเฉพาะในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำซึ่งติดกับภาคเหนือของไทย เส้นทางที่พวกเขาใช้ลักลอบนำยาเข้าสู่ประเทศไทยมักผ่านทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายแต่จากการปราบปรามเข้มข้นของกองกำลังผาเมือง ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้กลุ่มว้าแดงอาจเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงใหม่ โดยอ้อมเข้าทางฝั่งลาวผ่านแขวงไชยบุรีและแขวงบ่อแก้วซึ่งติดกับแม่น้ำโขงเพื่อหลีกเลี่ยงจุดสกัดของเจ้าหน้าที่ไทย เหตุปะทะระหว่างทหารลาวกับกลุ่มติดอาวุธบริเวณชายแดนไทยลาวและความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติด เมื่อวันที่ สาม และ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุปะทะอย่างรุนแรงระหว่างกองกำลังทหารของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายบริเวณค่ายภูผาหมวนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย การปะทะดำเนินไปตลอดคืนส่งผลให้มีทหารลาวเสียชีวิตอย่างน้อยสองนายโดยหนึ่งในนั้นเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ยศพันเอกถือเป็นความสูญเสียที่สำคัญของฝ่ายทหารลาว ภายหลังเหตุการณ์กองทัพลาวได้เร่งเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่โดยมีทั้งรถหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงกำลังพล เพื่อสนับสนุนภารกิจปราบปรามกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวอย่างเข้มข้นจนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ในเบื้องต้นและสามารถจับกุมสมาชิกกลุ่มติดอาวุธบางส่วนได้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานยืนยันว่ามีกลุ่มติดอาวุธเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ ในฝั่งประเทศไทยโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด และหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองได้มีการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมตลอดแนวชายแดนบริเวณอำเภอเวียงแก่นอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะหลังจากมีลูกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งนัดพุ่งข้ามแดนมาตกใส่หลังคาบ้านเรือน ในหมู่บ้านร่มฟ้าผามผล หมู่ที่ สิบห้า ตำบลปออำเภอเวียงแก่น แม้จะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่ถือเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อความมั่นคงชายแดนอย่างมีนัยสำคัญ กองกำลังผาเมืองจึงได้จัดทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังฝ่ายทางการแขวงบ่อแก้วอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันบนสื่อสังคมออนไลน์ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้มีการเผยแพร่ข้อมูลและข้อสันนิษฐานว่ากลุ่มติดอาวุธที่ปะทะกับทหารลาวอาจเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งคาดว่าเกิดจากความไม่พอใจต่อการปราบปรามยาเสพติดของเจ้าหน้าที่โดยมีการอ้างว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ทางการลาวได้ยึดยาบ้าจำนวนมหาศาลกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด ซึ่งอาจเป็นชนวนให้กลุ่มค้ายาเสพติดรวมตัวกันเพื่อตอบโต้และแก้แค้นเจ้าหน้าที่จนนำมาสู่การเผชิญหน้าทางอาวุธกับทหารในพื้นที่เมืองปากทาซึ่งถือเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดที่เชื่อมระหว่างแขวงบ่อแก้วและแขวงไชยบุรีผ่านแม่น้ำโขง แหล่งข่าวบางแห่งระบุว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ เริ่มต้นจากการที่ทหารลาดตระเวนของลาวตรวจพบกลุ่มลำเลียงยาเสพติด ซึ่งนำไปสู่การยิงปะทะกันอย่างดุเดือดในพื้นที่ชายแดน ซึ่งแม้จะอยู่ในเขตแดนของลาวแต่ก็ใกล้กับแนวชายแดนไทยมากโดยเฉพาะฝั่งจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดมีความพยายามเลี่ยงการตรวจจับจากเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย โดยอ้อมเข้าสู่พื้นที่ลาวซึ่งมีแนวชายแดนที่ยาวและห่างไกลการควบคุมอย่างทั่วถึง เป็นที่ทราบกันดีว่าฐานผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่ ในภูมิภาคนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มว้าแดงซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธและมีฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำชายแดนลาวเมียนมาไทย โดยเส้นทางหลักที่กลุ่มว้าแดงใช้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยนั้น มักผ่านพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านยาเสพติดมายาวนานหลายปี ล่าสุดสถานการณ์วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายได้บุกยึดฐานปฏิบัติการทางทหารลาวบริเวณภูผาหม่น และบ้านเชียงตองเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วตรงข้ามผาบ่องถึงภูชี้ดาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย โดยล่าสุดสถานการณ์ชายแดนลาวไทยยังคงตึงเครียดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ฐานปฏิบัติการชายแดนลาวสามจุดยังคงถูกกลุ่มติดอาวุธปิดล้อมจนเข้าออกไม่ได้ กลุ่มติดอาวุธได้ขุดหลุมและอุโมงค์เป็นแนวยาวเพื่อสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ลาวที่ส่งกำลังหนุนเข้าไป แหล่งข่าวด้านความมั่นคงชายแดนกล่าวว่า ขณะนี้มีรายงานการเสียชีวิตของทหารลาวอย่างน้อยห้าราย ทหารลาวพยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในฐาน แต่ถูกยิงสกัดจากกลุ่มติดอาวุธในเส้นทางบริเวณพื้นที่ตั้งฐาน นอกจากนี้ ขณะนี้มีข่าวว่ามีเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบติดอยู่ที่ฐานทหารลาวที่ถูกปิดล้อมนี้ด้วย เจ้าหน้าที่ทางการลาวกำลังพยายามเข้าไปช่วยเหลือ เส้นทางที่เลยปากทาแขวงบ่อแก้วไป ขณะนี้ทหารและเจ้าหน้าที่ลาวเดินทางเข้าไปไม่ได้เลย ถูกยิงสกัด และชาวบ้านทั่วไปก็ไม่เดินทางแล้ว ทำให้หมู่บ้านที่เลยไปถึงปากทาไม่สามารถออกมาซื้อข้าวของ และไม่สามารถไปส่งของได้ หลายหมู่บ้านเช่นห้วยสแนน ปากหาด ลำแพน หาดสรัด หาดดอน เจ้าหน้าที่และญาติพี่น้องต้องหาทางนำอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคไปส่งเอง แหล่งข่าวกล่าว สำหรับกลุ่มติดอาวุธที่ก่อเหตุนั้นเป็นกลุ่มใด แหล่งข่าวกล่าวว่า ตอนนี้มีการวิเคราะห์กันไปหลายทาง แต่ประเด็นที่พูดคุยกันมากคือเรื่องยาเสพติด เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการเข้าไปจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาถึงในพื้นที่เชียงตองกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด เป็นการจับถึงบ้านเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นการขนยาเสพติดสามารถผ่านไปได้ แต่ครั้งนี้ผ่านไปไม่ได้แล้ว ชาวบ้านส่วนหนึ่งมองว่าเป็นการเอาคืน กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีเครือข่ายนอกประเทศที่ให้การสนับสนุนเรื่องต้นทุนและการจัดหาอาวุธ ประเด็นนี้เลยน่าสนใจ เพราะก่อนหน้านี้มีตำรวจที่ตั้งด่านถูกยิงสองนาย ขณะนี้คนลาวอยู่ในความหวาดกลัว ถนนหนทางเงียบ คนไม่ค่อยเดินทาง รอฟังสถานการณ์ และมีการสั่งการให้เตรียมพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์ทั้งสามแขวงคือบ่อแก้ว หลวงน้ำทา ไซยบุรี โดยกองหลอนคอยสืบข่าวในหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แหล่งข่าวกล่าว บทบาทของไทย การรับมือกับปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนภาคเหนืออย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ จากปัญหาการลักลอบขนยาเสพติดข้ามพรมแดน โดยเฉพาะบริเวณชายแดนภาคเหนือที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน และเป็นช่องทางธรรมชาติ ซึ่งเอื้อต่อการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลไทยจึงมีความจำเป็นต้องยกระดับมาตรการควบคุม และปราบปรามให้เข้มงวดและเด็ดขาดยิ่งขึ้น ปฏิบัติการเชิงรุก เปิดยุทธการกวาดล้างยาเสพติดอย่างเข้มข้น ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังผาเมือง ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่แนวชายแดนภาคเหนือตอนบน ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆได้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดแบบบูรณาการอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติการที่ผ่านมา สามารถสกัดกั้นและหยุดยั้งการลักลอบขนยาเสพติดได้มากถึง สองร้อยสี่สิบหก ครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของสถานการณ์ และจับกุมผู้ต้องหาได้ถึง สองร้อยหกสิบแปด รายที่มีความเชื่อมโยงกับขบวนการลำเลียงยาเสพติดข้ามชาติ ซึ่งส่วนใหญ่ลักลอบนำเข้าสารเสพติดมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ปริมาณยาเสพติดที่ตรวจยึดได้มหาศาลจนน่าตกใจ ผลจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นในพื้นที่เป้าหมาย ส่งผลให้สามารถตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากดังนี้ ยาบ้ามากกว่า เก้าสิบห้า ล้านเม็ด ซึ่งส่วนใหญ่บรรจุอยู่ในกระสอบหรือห่อพลาสติกอย่างดี พร้อมที่จะกระจายเข้าสู่เครือข่ายจำหน่ายในประเทศ เฮโรอีนปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งนับว่าเป็นสารเสพติดที่มีมูลค่าสูงมากในตลาดมืด ยาไอซ์เมทแอมเฟตามีน จำนวนถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม หรือกว่า เจ็ด ตัน ซึ่งสามารถนำไปแปรรูปเพื่อจำหน่ายต่อได้อีกหลายล้านซอง ฝิ่นดิบอีก ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตเฮโรอีน และเคตามีน ซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่เยาวชน จำนวนถึง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ยาเสพติดทั้งหมดนี้ หากหลุดรอดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ จะก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาล การปะทะที่รุนแรง ปฏิบัติการที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต ตลอดการปฏิบัติการยังมีการเผชิญหน้าและเกิดการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดมากถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงหลักของยาเสพติดเข้าสู่ไทย จากเหตุการณ์ปะทะเหล่านี้ ส่งผลให้สมาชิกกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิตแล้ว สิบสาม ราย ซึ่งส่วนใหญ่พกพาอาวุธสงคราม และพยายามต่อสู้หรือหลบหนีการจับกุมด้วยความรุนแรง เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้มาตรการที่จำเป็นตามหลักกฎหมาย และความปลอดภัยของตนเอง ผลกระทบทางเศรษฐกิจ มูลค่าความเสียหายหากยาเสพติดหลุดลอด จากการประเมินโดยหน่วยงานด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง หากยาเสพติดเหล่านี้สามารถหลุดลอดเข้ามาสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพมหานคร จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม และเยาวชนไทยอย่างร้ายแรง มูลค่าทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของยาเสพติดชนิดต่างๆ อาจสูงถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งรวมถึงต้นทุนด้านการสาธารณสุข การบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยา การสูญเสียประสิทธิภาพแรงงาน และความเสียหายจากอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หากประเทศไทยไม่ดำเนินการเชิงรุกเพื่อตัดวงจรการลำเลียงและจำหน่ายยาเสพติดตั้งแต่ต้นทาง ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะไม่เพียงแต่เป็นภาระทางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ และอนาคตของคนรุ่นใหม่ โดยตรงอีกด้วย จากความเข้มข้นของการปราบปรามในฝั่งไทย กลุ่มว้าแดงจึงเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการลำเลียงยาเสพติด โดยพยายามอ้อมเข้าสู่ฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับเจ้าหน้าที่ทหารไทย และใช้เส้นทางชายแดนลาวที่ยังมีช่องโหว่ในการควบคุม เป็นเส้นทางใหม่ในการขนยาเสพติด สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงความท้าทายด้านความมั่นคงของภูมิภาค และการเชื่อมโยงระหว่างขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ กองกำลังติดอาวุธ และปัญหายาเสพติด ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศในลุ่มน้ำโขงอย่างจริงจัง ทั้งในด้านข่าวกรอง การควบคุมชายแดน และการประสานงานทางทหาร เพื่อยุติภัยเงียบที่กัดกร่อนความมั่นคง และเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง ความคิดเห็นโลกโซเชียลต่อเหตุการณ์ทหารลาวปะทะกลุ่มติดอาวุธชายแดนบ่อแก้ว หลังเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารลาวกับกลุ่มติดอาวุธ ที่อาจเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดใกล้ชายแดนไทยลาว โลกโซเชียล ทั้งในลาวไทย และระดับภูมิภาคต่างแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ความคิดเห็นจากชาวลาว วิตกต่อความมั่นคงภายในประเทศ หลายคนในลาวแสดงความกังวลว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นสัญญาณของความไม่สงบที่เริ่มปะทุในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งรัฐบาลต้องเร่งควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลาม ตำหนิกลุ่มค้ายา ชาวลาวจำนวนไม่น้อยกล่าวโทษกลุ่มค้ายาและกลุ่มติดอาวุธว่าเป็นภัยต่อสังคม เรียกร้องให้ทางการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อกวาดล้างขบวนการเหล่านี้ สงสารทหาร หลายความคิดเห็นแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของทหารลาว โดยเฉพาะนายทหารยศพันเอกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะ ความคิดเห็นจากฝั่งไทย ห่วงความปลอดภัยประชาชนชายแดน ชาวไทยในพื้นที่เชียงรายแสดงความกังวลว่าการปะทะอาจลุกลามข้ามพรมแดน เนื่องจากมีกรณีกระสุนทะลุหลังคาบ้านประชาชนในฝั่งไทย ชื่นชมความพร้อมของกองกำลังผาเมือง หลายคนยกย่องการเตรียมพร้อมของหน่วยเฉพาะกิจไทยในการวางกำลังเฝ้าระวังชายแดน และการส่งหนังสือแจ้งเตือนต่อทางการลาว จับตาการขยายตัวของขบวนการค้ายา คนไทยบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มค้ายาย้ายเส้นทางเข้าสู่ฝั่งลาวมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการปราบปรามฝั่งไทย ซึ่งอาจทำให้ชายแดนลาวกลายเป็นจุดรั่ว ความคิดเห็นจากต่างประเทศและสื่อระดับภูมิภาค เชื่อมโยงกับปัญหาสามเหลี่ยมทองคำ นักวิเคราะห์บางรายในโซเชียลมีเดียระดับภูมิภาคมองว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงบทบาทของลาว ในฐานะทางผ่านสำคัญของเครือข่ายยาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำ ห่วงเสถียรภาพในภูมิภาค สื่อต่างประเทศบางรายเริ่มจับตามองว่าการปะทะดังกล่าว อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างกองกำลังของรัฐกับกลุ่มติดอาวุธ ที่อาจแฝงตัวอยู่ตามแนวชายแดน แนะให้ความร่วมมือระหว่างประเทศ หลายความคิดเห็นระบุว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดข้ามพรมแดน ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างไทยลาว เมียนมาและจีนอย่างใกล้ชิด สรุปภาพรวม โลกโซเชียลต่างจับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด หลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการปราบปรามขบวนการค้ายาอย่างจริงจังและยั่งยืน รวมทั้งห่วงใยต่อความปลอดภัยของประชาชนชายแดนทั้งสองฝั่ง ขณะที่บางกลุ่มเริ่มตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของการข่าว และความร่วมมือของประเทศเพื่อนบ้าน ในการจัดการปัญหาเชิงโครงสร้าง